เอาจะเอาลูกไผ่เอาลูกเขย
มันคือว่าหรอมันคือว่านี่แท้ อ่า
แม่ใหญ่ก็ยอดคัก
ก่อน เป็นคำสอนของพระสงฆ์ ของ พระเวทพระ นานา ทั้งหลายแท้แลน้องก็แม่นี่ชื่อว่านางอิก ทั้งหลาย เป็นพระคำตายของมันไว้ พัฒนา ไว้ ที่ขึ้นเฮือนใหม่ของท้าวแก่นางตู่ พร้อมด้วยลูกและหลาน คุณหมอทั้งหลายและครอบครัวมา ลงไฟนั่นเลย ยันยัน ปริตตัง ภานันตุ
เปิดไม่บ่ดัง
กาเม จุเปติ สิกขาลตาเต จันทริเก วิมาเน ทีเป รัฏเฐ สคาเม ตะรุวะนะคาหะเน เกหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา สะระถะละวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ทั้งหลาย อันยายังอยู่ ผู้หมู่ไม้ไผ่พนอม ผู้เกี่ยวห้อมแคมสาม ผู้ทานน้ำและบางบาง ผู้ข้าทั้งหลาย และจัดพิธีบายศรีสู่ขวัญขึ้นเฮือนใหม่ ให้แก่ท้าวแก่นางตู่ ในเวลาวันนี้ ขอเจ้าจงตาม ธัมมัสสะวะนะกาโล ยัมภะทันตา ธัมมัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัม นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นัง เต ชีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สะระณัง คัจฉามิ ปิ พุทธัง ธัมมัง สังฆัง อายุวัฑฒะนัง เต ชีวิตัง ยาวะ นิพพานัง สะระณัง คัจฉามิ ชัยมังคะละ ชัยมหามงคล มาหาพระท่านเห็นเด้อ นี่เด้อ
เอาไว้ในโทรศัพท์
เสียสีสิทธิพระพรบวรแว่นอันล้ำเลิศ มื้อนี้เป็นมื้อประเสริฐ ประเสริฐลือชา เป็นวันฤๅษีไสซอง เรืองรุ่งห้องทั่วโลกโลกา ทั่วทิศาแดนดาว เย็นยอดมหาไส้ผู้ขาทั้งหลายเพียงทำเสมอกันพระเจ้าทำโคดมดวงยอดตัดแขนยอดว่าดินนี้ดินคำดินคูน เป็นสิริมหามงคลคุณเป็นดี คำมาฟังไว้พระเจ้าเขียนไทยวายุสวัสดี ที่ ลำไชโยโลกาหายเหินห่างเคาะเกณฑ์หายให้ห่างนี้ไกล เมื่อนี้พระจอมไตรทะลงแทนหายพ้นแห่นวันดีศาสตร์เสื่อมีผู้เพียงวัดสวด ฟาดกวดเสียงควันคุณน้ำแจปูนแปลงดีเนื้อย่างเอาถิ่นเอาอูน้ำเย็น
อยู่ข้างหลังนั่น
ใต้สมุทา ลาก็นี้หนาแน่นบ่มีลงสีมาเป่าผู้บ่พาตันเอาเพื่อนเก่ากินแม่นคู่บา
เออใส่บวชนี้ทางบวชนี้ดีเกินไป เอ อ พี่น้องกับคุณตอมน้องมาเด้อ
ไป เป็นว่างสภากะลังยังเต็มดีทุกเมื่อ สาเสือเพียงหอมลายสบายใจเจ้าอยู่ยังเพื่อละครับอุ้มยาวยิง บนยอดยิงน้ำตู้ขอให้เจ้ามีวันถูเขาขอตายเด้อยิง สร้างหาเงินมาช่วยมีความลายถึงไกลมีทั้งรถน้อยและขอให้เจ้าของเพื่อนไปมีความสบาย
เออวานเนี่ยที่หันโคประโดดวานโดดสวนมา
ดี โอ้ ปันดาวใส่ปันแก้ว โตหายาใดมาพาเจริญ
เออเออเอออยู่ที่ทางนี้ทางนี้แม่เออ
ย่ออย่าได้มาเพื่อที่ยาเขาหน้ามาโอสนังขอให้เจ้าของเพื่อนไป
นี่ คือพ่อคือแม่เด้อให้เจ้าเฒ่าเจ้าแก่คือหูคือตา
ทางมีสีสูขอขาดเทินอายุวนังสุขังพลัง
ฝนตกอย่าได้ไปอื่นฟ้าคืนอย่าได้ไปไกลให้เจ้าใหญ่คือหน่อไม้หกแคมทางให้เจ้าใหญ่คือหน่อไม้พังแคมหวยให้เจ้าใหญ่คือกล้วยต้นตำงามเล็ก
แล้วนะบ่นี่
ใหญ่เพียงต่ออย่าได้หักใหญ่เพียงรักอย่าได้คนอย่าได้มงเหมือนตองอย่าได้มองเหมือนเทา
อาสำเร็จเสร็จสิ้นเนาะบัดนี้ขอเชิญแขกผู้เกียรติ
อย่าได้เก่าเสียสี ให้เจ้ามีฤทธิ์คือแสงพระจันทร์ให้เจ้ามีวันคือแสงพระอาทิตย์
จะหน่อยเด้อ
ให้เจ้ามีฤทธิ์คือพระโมคคันดาเด้ออายุวันโนสุขังพระลัง เอาเกี่ยวเกี่ยวไฟมา ส่วนไฟยืดใส่ส่วนไฟเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวถ้าจะก็เออฟ้านี่แล้วก่อน
เออม้วนม้วนขอใจม้วน
นี่แหละนี่แหละ
ก่อนเออม้วนไว้ก่อน
นี่แหละ ให้โดน
เอาเบาได้ใจเลย
แต่ว่าบัวเยอะ บัวบัวเยอะ แต่ว่าท่านมีเวลาทำความดีให้ทำไปเลย
อ่าเชิญเพิ่นเชิญเพิ่นมามาขอมาแสนนะยังบ่ได้ยิน
ดังอยู่เนาะ ของเกี่ยวกับเบาลง เบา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  ดีกวดเขาดีกวดเขา แต่นี้ต่อไปขอให้คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงมาหนุนดวงชะตาของลูกเด้อ ดวงบ่ตกดวงบ่ขาดแคล้วคลาดปลอดภัยมีสุขมีไส้ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีผู้ใดชีวิตเจริญรุ่งเรืองปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวง มีอายุยืนยาวร้อยเอ็ดพระวสาพุ่นเถิดอายุวันโนสุขังพลัง
จะหลาย ไหนที่จะมีแห้ง
โอ้ฝ่ายยังหลายอยู่เด้อ ฝ่ายยังหลายอยู่ เออ ฝนตกเจ้าอย่าไหลไปอื่นฟ้าคืนเจ้าไหลอย่าไหลไปไกล อ่าให้เจ้าใหญ่คือหน่อไม้หกแคมทางเด้อให้เจ้ามีฤทธิ์คือพาโมกกันล่าเลยอายุวันโนสุขังพระลัง
สาธุโอ้ยได้พรดีกว่าหมู่ไอ้เจ้าดิ
อามึง ขิงกับเมื่อเริ่มมา อีขิงก่อนนะ เออก่อนขิงก่อนเอออีขิงเห็ดอ่ะ ขิงเห็ดอ่ะ
ลาทองสาวงามแก้มบอง ยังสุขสมปองทุกคนบ่นา ใส่เด้สาวบ้านมีสุข อย่าให้ได้กินข้าวงา
เออคำหลาเออเจ้าอยู่หลังบ้านเด้อเพราะว่าเจ้าจักบนเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเด้อ ว่าเพิ่นให้เกียรติเพิ่นแน่ผู้เฒ่า ไปลุกว่าได้ลุก
จัดพระเขา
อืม
คำคุณ
อืมคำโคนอยู่ดีมีแห้งอืม
อยู่ดีมีแห้งเลย
เออ
เออ
ของใส่น้ำก้อนเขามีบ่ สุริศ ฮะ
เป็นการ test ไมค์แบบใหม่นะ <laughs> ความยินดีกับพิธีงานสู่ขวัญขึ้นเฮือนกีนี้แล้ว บรรดาแขกบรรดาท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ก็คงจะรู้สึกคือกัน ในเวลาอันดีงามนี้ข้าพเจ้าขอเฮ็ดให้ให้ได้เข้าห่วงนาเฮ็ดนาให้ได้เข้าห่วงก้อนนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนให้ได้แหวนใส่ก้อยได้สร้อยใส่คอขอให้เทวบุตรรักษาเทวดาฮักแพงอยู่ดีมีแหงและหั่งมีสีสุขตลอดปีตลอดไปกันแล้วกันนะผู้ข้าจะบ่ขออวยพรให้ได้เมียหลวงเป็นห้อยเมียน้อยเป็นพันเด้อ <laughs> เพราะมันจะผิดใจภรรยาเพิ่นนะการเนื่องในโอกาสนี้ทางโฆษกเองก็ขอตั้งหน้าให้ทางเจ้าภาพอวยพรแด่บรรดาแขกบรรดาท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านที่สละเวลาอันมีค่ามาร่วมงานในมื้อนี้จงมีแต่ความสุขความสำราญใครเป็นตำรวจหรือทหารก็ขอให้ได้เลื่อนสั้นแพทย์หมอพยาบาลก็ขอให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสาวนาแซงนาปีก็ให้มีข้าวเหลือกินเหลือใส่ขายออกต่างประเทศนำใครเป็นหมอลำหรือนักห้องให้ซื้อกล้องดังไก่ไผเฮ็ดธุรกิจการค้าก็ขอให้ขึ้นให้เกินเงินกีบให้เต็ม สามพัน กระตาเงินดอลลาร์ให้เต็ม สามพัน กระเป๋าเงินบาทฝากเข้าเต็มทุกธนาคารนะช่วยกันเข้ามาทางข้างในเด้อนะเป็นโต๊ะเป็นตังอ่ากะเกียมกันไว้เลี้ยงจังใดกะยาหากอาหารบ่ถึกปากของอยากบ่ถึกคอขออภัยนำพี่น้องหลายๆนะอันนานาจิตตังจิตใจคนเฮามัน
กระดูกกระดูกกระดูก
ใส่ยาดองเจ้ามื้อนี้บ่มียาดองบ่
อย่าลองอย่าลองดีหีตายยั่งอยู่
<laughs> ยังอยู่โอ้
เปียเปียไม่จะหาหม
ข้อยก็สิเก็บภาพเก็บบรรยากาศไว้แต่ให้เจ้าภาพเพิ่นเบิ่งนั่นล่ะ
ทั้งเจ้าภาพเจ้างาน และก็ตลอดทั้งบรรดาท่านบรรดาแขกทุกภาคส่วนเมื่อนี้ตามเวลาตามชั่วโมงพี่น้องพี่น้องแต่ละบอลก็มาเห็นงานนี้พี่น้องอันนี้ก็มาความสั่งสรรค์มวลซืนกับทั้งเจ้าภาพเจ้างานเพิ่นสักก่อนบางภาคส่วนเมื่อนี้ก็เพิ่นมาบอกว่าสิเป็นลาบก้อยซอยเซบอกว่าสิเป็นยำเป็นขั่วเป็นผัดเป็นสเต็กเพิ่นว่ามื้อนี้พูดหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าแซ่บๆก็ให้เออเอาเป็นเสียงเพลงสามสาลำวงเลยกับพร้อมด้วยน้ำเพื่อนแถมให้สองทั้งเจ้าภาพ และก็พร้อมด้วยทั้งท่านเลขาพรรคบ้าน ขอเชิญทั้งท่านบุญเกียรติทองพรรษาให้เกียรติ